สวัสดีครับผมธนกรภูริจิตโฟร์คูคิดครับ
สวัสดีครับอาทิตย์ดินทองโจ๊กไอศครีมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหตุการณ์บ้านใครนะฮะประจำวันเสาร์นะฮะที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี หกห้า นะฮะเวลา สี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับเจอกับผมกับพี่โจ๊กนะครับเหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมเหมือนกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe ช่องโจ๊กไอศครีมและกด subscribe ช่อง Cool Kids ที เอช ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอะไรดีที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีแค่คอนเทนต์รายการนี้รายการเดียวนะเขามีรายการอื่นอีกบานเลยนะของพี่โจ๊กนี่ก็ขยันลงเลยก็ไม่รู้ไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยเปื่อยแต่เขาบอกเลยถ้ามาเหตุการณ์บ้านใครแล้วเนี่ยคุณจะต้องเจอข่าวที่แบบไม่ไม่น่าเป็นข่าว
เอาเป็นว่าคุณหาดูในทีวีไม่ได้
เออหาดูไม่ได้หาบางข่าวหาดูได้แต่บางข่าวคือ มึงไม่น่าเขียนนะเปลืองหมึก
วันนี้เข้าข่าวไวๆเลยไปที่ข่าวแรกจะได้รู้มันเจ๋งไงครับข่าวแรกครับ ข่าวนี้ฮะมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แคทดัม ดอท คอม ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หกห้า ครับ เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษใน Castle Curry County Somerset ครับผมนี่เรื่องราวเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นกับสองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับชื่อว่าลีเดียบาร์เกอร์วัย สามสิบเอ็ด ปีกับคุณบิลลี่บราวน์วัย สี่สิบ ปีครับเรื่องมีอยู่ว่าเขาฮะถูกเพื่อนบ้านส่งจดหมายร้องเรียนในเรื่องของเสียงที่มันดังเกินไปครับ
อืมก็เรื่องปกติเนี่ย
อาจจะเปิดทีวีดังอะไรอย่างนี้ก็เป็นปกติ
ใช่ปาร์ตี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
แต่ไม่ใช่ฮะสิ่งที่เขาส่งเสียงดังเกินไปนั่นคือการเย็ดครับผม
เขาเย่เย่กัน
เขาเย็ดกันเสียงดังมากครับผม
อยู่ ดังจนแบบหลายบ้านเลยเหรอ
ครับใช้คำว่าเย็ดกันดังสามบ้านแปดบ้านใช้คำนี้
มันเอาไงวะโอ้ โหโอ้โหย่า โอ้ my god
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยร้องขนาดนี้มึงเย็ดกับทาซานเหรอไอ้เหี้ยโอ้โหที่พี่ถามว่าดังขนาดไหนใช่ไหมเพื่อนบ้านเขาบอกครับดังถึงขั้นว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยกลบไม่อยู่เสียงเครื่องตัดหญ้าดัง
โอ้ my god โอ้ my god
ไม่อยู่ ไม่อยู่ อ่ะและที่สำคัญนะฮะสามีนะฮะก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยคุณจะอะไรนักหนาทนกับพวกเราแค่สองนาทีเองไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวก่อนนะมึงพูดสองนาทีจริงเหรอมึงทำไมมึงไวอย่างนี้วะ
ไม่มีทางมันก็พูดประชดไงพี่ผมแค่ something กันเอากันเนี่ยสองนาทีเองโธ่พี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เห็นใจผมหน่อยนะพี่เออ
คนมันเงียบจะทำไง
เออสองนาทีเองบอกอ้าวไอ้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 คนนั้นก็บอกไม่จริงอ่ะสองนาที อ่ะกูฟังจนกูชักเป้าเสร็จอ่ะไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็ต้องไปว่ากันไปแต่เรื่องนี้ฮะจบลงโดยการที่ว่าสุดท้ายสามีภรรยาคู่นี้ก็ไม่ทำอะไรไม่เปลี่ยนแปลงไม่สนใจและก็ไม่คิดจะย้ายออกด้วยก็เลยมาลุ้นกันว่า สองคนนี้เนี่ยจะเคลียร์กับตัวเองได้หรือว่าเพื่อนบ้านจะย้ายออกก่อนอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง จบแบบนี้เลย
no สน no care
no สน no care
เอางี้ ถ้ามีหลานเล็กๆนะโฟส
อ่า ครับ
เสียงอะไร มึงจะอธิบายยังไงวะ
อ่าข้างบ้านเขาดูทาซานลูก เป็นทาซานเวอร์ชันใหม่
เออ เอา baby เอาเอาทำไมทาซานมี baby ด้วย
อ๋อโหนตอนจังหวะโหนเขารู้สึกว่า รักลูก
Come on go
เขามองก็คือหมายถึงว่าโหนไปหาสาวโหนไปจีบช้างตัวผู้ชายผู้ตัวเมียอะไรอย่างงี้เอาเป็นว่าโชคดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านเราแต่ในบ้านเราก็ระวังไว้เหมือนกัน
อ่ะ โอเค
โอเคครับผมไปไปที่ข่าวต่อไปฮะ มากันที่ข่าวต่อไปครับผมมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนฮะข่าวนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้ฮะเมื่อมีชายสูงวัยรายหนึ่งครับผมทะเลาะกันเสียงดังโวยวายกับชายหนุ่มเพื่อให้เขาเลิกกับลูกสาวของตน
อืม
อ่าซึ่งชายสูงวัยเนี่ยก็คือเป็นพ่อ
อ๋อห่วงลูกนั่นแหละเออห่วงลูก
ห่วงลูกซึ่งชายหนุ่มเนี่ยก็เป็นแฟนของลูกสาวนะครับชายคนเป็นพ่อเนี่ยก็โวยวายโวยวายโวยวายนะครับเพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะคิดว่าชายคนนี้เนี่ยปกป้อง
อืม อืม
ห่วงลูกสาวตัวเองอย่างแน่นอน
อ่า
ไม่ใช่ฮะพ่อเนี่ยไม่ได้ห่วงลูกสาวแต่อย่างใดครับแต่
อ่า
พ่อกับชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
อ่า
เคยพบกันทางอินเทอร์เน็ตมาก่อน
อ่า
และต่อมาพ่อเขาก็ได้พาชายหนุ่มคนนี้เนี่ยมารู้จักลูกสาวแล้วลูกสาวก็ดันไปปิ๊งรักกับชายหนุ่มคนนี้ผ่านทางพ่อ
อ่า อ้าว
พ่อก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้มันไม่ได้ไม่โอเค อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดพูดไปเนี่ยคนก็อาจจะอ๋ออ๋อห่วงลูกสาวธรรมดาแต่เรื่องภายในมันมากกว่านั้นพี่
ยังไง
การที่เขาเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์เขาไม่ได้เจอกันผ่านทางโลกออนไลน์ธรรมดาฮะเขาผ่านทาง
อืม
dating website
เอาเว็บเอฟเว็บหาคู่
เว็บนัดเย็ด
เอาเอ้า
และการที่เขานำไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมาที่บ้านเพื่อมาเจอลูกสาวของเขาเพื่อที่จะปูทางว่าจะได้ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมในการเย็ดกันเย็ดกันที่บ้านอย่างอัตโรหิแตดได้เลย
อืม อ่ะ อ้าวแล้วสุดท้ายคือผู้ชายอันนี้ก็คือไบเซ็กชวล
ไอ้ ผู้ชายก็ไปชอบผู้หญิง
อ่า
เรียบร้อยกลายเป็นว่าได้ทั้งพ่อได้ทั้งลูกงงไปหมดไอ้เหี้ย
เอาเยี่ยงงเลยได้ทั้งพ่อได้ทั้งลูกได้ทั้งผัวคะผัวขา
ก็เรียบร้อยครับก็กลายเป็นว่าแสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นไบเซ็กชวลพ่อก็เป็นเก้งและลูกสาวก็งง
เออ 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 งงสิ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายระหว่างที่ไอ้วันที่เขาเนี่ยมาหาเพื่อที่จะมีเซ็กกันที่บ้านของไอ้ไอ้ที่ผู้ชายเนี่ยจะมีเซ็กกับคุณพ่อของเขาเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยเจอผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยลูกเปี้ยลูกเฟี้ยวเหมือนกันว่ะก็ไปดิวลูกซะ
เออ เออ เออ
แล้วก็ได้ลูกด้วยจบเลยครับผมก็เลยไปกันยาวๆและตอนนั้นครับผมจังหวะที่ทะเลาะทะเลาะกันนั่นเองต่างคนคือพี่นึกออกไหมไอ้พ่อก็ไม่ได้บอกลูกว่าตัวเองเป็น
เอ้าว้าว อืม อืม
ไอ้ตัวผู้ชายก็ไม่ได้บอกแฟนว่าตัวเองเป็น
เออเออ
แล้วก็จังหวะทะเลาะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาบอกเฮ้ยมึงเลิกยุ่งกับลูกกูนะไอ้นี่บอกผมไม่เลิกคุณจะทำไมอีกน้องบอกมึงต้องเลิกเดี๋ยวนี้นู่นนี่นั่นจู่ๆผู้ชายแม่งด้วยความที่ผู้ชายแม่งคน ภาษาจีนนะเนาะมันก็มีความอารมณ์ร้อนอยู่แล้วอะจู่ๆก็แบบอารมณ์เสียไม่ไหวแล้วตะโกนมามาปึ้งทำไมมึงถึงอยากให้กูถูควยมึงจังไว้สัตว์
เออ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงพูดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะพูดไปแล้วลูกแม่งก็เป็นคนห้ามพ่อใจเย็นไอ้เธอใจเย็นพ่อใจเย็น
จู่ๆไอ้ผู้ชายเมียพูดมาทำไมพ่อทำไมพ่อมึงอยากให้กูถูควยชอบให้กูถูควยจังวะไอ้สัตว์
คืออะไรวะ คือเออ
จังหวะที่พี่กำลังงงอยู่จังหวะที่ตัวเมียกำลังงงอยู่พ่อแม่งสวนกลับมาปึ้ง
เออเออ
พรุ่งนี้กูจะไปจดทะเลาะไอ้พรุ่งนี้กูจะไปจดทะเบียนสมรสกับมึงมึงจะไปไหมถ้ามึงไม่ไปอ่ะมึงก็ไม่ใช่คนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเอ้า เอ้านี่กูอกหักเพราะพ่อ ไอ้เหี้ย อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนไอ้สัตว์เอ้ย
ไปต่อครับผมไปกันที่ข่าวต่อไปฮะ
ครับ
มากันที่ข่าวนี้ฮะมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท นิวส์ ดอท ไทยแวร์ ดอท คอม นะครับผมประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกสอง ครับข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศบราซิลครับผมโอ้โห
อืม
ที่นี่บราซิล
อ๋อ
ความโหดมีอยู่เต็มฮะ
แน่นอน
ข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นระหว่างการบุกจับแก๊งยาเสพติดครับเออแต่แผนการบุกจับครั้งนี้ฮะถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็วครับผมคือนึกออกไหมกำลังเฝ้าเฝ้าอยู่กำลังเฝ้าเฝ้าอยู่กำลังจะบุกจับละแต่แผนถูกเปิดเผยก่อน
อืม อืม อืม
เฮ้ยแม่งต้องมีสาย
อืม
แต่นี่ไม่ได้มีสายครับมีนกแก้วฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ
แก๊งขายยาสอนนกแก้วไว้ว่าถ้าเกิดเห็นคนทรงทรงนี้ให้ตะโกนบอกหน่อยแม่งก็ตะโกนเลยพอเห็นตำรวจมาปุ๊บแม่งตะโกนแม่จ๋าแม่จ๋าตำรวจมาแม่จ๋าตำรวจมา
อ๋อตะโกนเลยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมากาวูกาวูอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วแม่แล้วแม่ต้องพูดเป็นภาษาบราซิลไปให้ดูอะพูดิเซียปราติเกรตโรเปรปติสุปร
มันคงไม่ได้จำได้ขนาดนั้นหรอกมั้งไอ้เหี้ยมันก็
เอาละเอาละเอาละ
กีวูตูวูตีวูตูตู้ตีวูตูตู้อะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนี้เออ
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นนะครับผมเลยทำให้แก๊งยาเสพติดนี่นะฮะวิ่งหนีกันกระเจิงครับผมแต่สุดท้ายตำรวจก็เก่งครับ
อืม
ตามจับกันมาได้ครับประกอบไปด้วยชายและแฟนสาววัยรุ่นนะฮะถูกจับตัวได้นะครับผมและซึ่งการจับตามคดีความเนี่ยมันก็ต้องจับเสร็จปุ๊บแล้วก็สอบปากคำผู้ที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุต่างๆนานาหนึ่งในนั้นที่เขาต้องสอบปากคำเนี่ยคือนกแก้วด้วย
อืมอืม เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนจกปากคำนกแก้วมึงคิดดูนะเอานกแก้วไปอยู่ในศาล
อ่ะ
อ่ะนกแก้วเจออะไรบ้าง เจออะไรอ่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ไอ้ยี่แล้วประเด็นคือต้องต้องหาแบบครูฝึกนกมาคุยอ่ะ
ใช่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 
เออต้องหาครูฝึกแล้วก็ไม่เม็ดก็จี้มึงไม่เต็มศาลหรอวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยสารนี่มีแต่เมล็ดทานตะวันไอ้เหี้ย
เออศาลใส่เม็ดตะวันเออไปดีกว่า
ไม่ไอ้เหี้ยโอเคครับผมจบไปกับข่าวนี้ฮะไปที่ข่าวต่อไปครับ มากันที่ข่าวนี้ครับผมมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ทูเดย์ ดอท คอม นะฮะประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับผมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนี่เองฮะเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนฮะ
ยังไง
เรื่องมีอยู่ว่ามีเด็กนักเรียนสองคนครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนตามปกติครับแต่ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าถนนในต่างจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ก็ยังไม่ถูกการพัฒนาเท่าไหร่
อืม
ส่วนมากเนี่ยก็เป็นลูกรังอยู่
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะเกิดขึ้นจากถนนหมู่บ้านสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ยังคงเป็นลูกรังอยู่เนี่ยแหละครับผมและหน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้าฝนพอหน้าฝนฝนตกลงถนนลูกรังสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นโคลน
อืม อืม
อ่ะบอกเลยฮะว่าไอ้หนุ่มสองคนนี้น่าสงสารมาก
อืม
เพราะว่าเขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมตกลงไปในโคลนครับพอตกลงไปในโคลนครับเลยทำให้หนุ่มสองคนนี้เนี่ยเละไปทั้งตัวพอเละไปหนึ่งดอกเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อไม่ได้เพราะว่ารถก็อยู่ในโคลน
อ่า
อ่ะก็เลยต้องไปเกณฑ์ผองเพื่อนมาให้ผองเพื่อนเนี่ยมาช่วยกันดึงรถขึ้นมาจากโคลน
เพื่อนก็มาด้วยกันนี่แหละล้มไปคันหนึ่งมาสองคันล้มหนึ่งคัน
อ่ะ อ่ะ
เออ
อ๋อก็เลยไปเกณฑ์เพื่อนที่ขับตามกันมา
อ่ามันอ่ะเห็นเพื่อนล้มไงก็ต้องไปช่วยหน่อย
โอ
เอ้ อ
เพลงแม่งมาเลยจากวันนี้จะมีเราขึ้นมาเลย
แล้วทีนี้พอเป็นไงจะบอกว่าไปช่วยเพื่อนแล้วก็
พอไปช่วยเพื่อนเสร็จปุ๊บครับเพื่อนสองคนแรกเละไปเรียบร้อยจังหวะช่วยเพื่อนอีกคนนึงแม่งล้มลงไปกันอีกเละกันทั้งหมดสี่คน
เออ เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บ
เพื่อนเจ็บเหมือนกันเลยยัดแค่
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วดูจากสภาพชุดนักเรียนซักซักออกปะวะ
ครับ เอ่อซักครับเบบี้วัตซักซักไม่น่าได้ตรงนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอะไรกันใหม่ผมก็ไม่รู้มันต้องยังไงแต่ที่
เออ เอาแต่ว่าเอาแต่แต่น้องอยู่แบบที่กันดารชนบทแบบเนี้ยซักไม่ได้ต้องทำไงใส่คลาม ใส่คลามให้ออกสีฟ้าหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะไม่น่าได้นะมันก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อ feel vintage เป็นเสื้อเก่าใส่แบบเสื้อเก่าเสื้อออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แต่อย่างนี้จะ ไฮเตอร์อ่ะไฮเตอร์
เออเอางี้ถือซะว่าไม่ได้ได้เสื้อสีขาวได้เสื้อสี off-white เกือบขาวสีแบบขาวออกไข่ๆหน่อย
ออกไป
ไอ้เหี้ยแล้วคือผมตกใจมากพี่น้องไม่ได้เกงน้ำตาลนะน้องมันเกงดำแต่ไอ้ตัว
อืม เอาแต่คนสอนอยู่นี่คือน้ำตาลเลยนะ
เกงดำเกงดำนั่นคือเกงดำแต่น้ำตาลไปแล้ว
ตายแล้ว ถุงเท้าทิ้งได้แต่เสื้อเนี่ยแม่งแพงอ่ะ เออ
<laughs> ไม่รู้เลยว่าจะช่วยน้องยังไงนะครับผมแต่อ่ะเอาจริงๆก็อย่างน้อยนะครับผมสุดท้ายเนี่ยน้องๆก็ยังคงไปเรียนกันตามปกติก็ไปเรียนก็สภาพนี้ก็ปล่อยแห้งไปเรียนแล้วก็นั่งแคะดินออกจากขาตัวเองไประหว่างเรียนน่ะ
ไปเรียนเหรอสภาพนี้ โอ้ my god เป็นคนรักโรงเรียนขนาดนั้น
ใช่
เป็นกูกูกลับอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่เอา
ถ้าไม่ใช่วันสอบกูกลับนะครับผม
แต่ละอย่างก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวบางอย่าง
อ่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวแล้วก็บางเรื่องก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆเหตุการณ์บ้านใครก็เหมือนพยายามจะมาทำข่าวพวกนี้เห็นว่ามีอะไรควรคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะทำอะไรอย่างนั้นตัดสินใจดีๆไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์ตัวเองแล้วมันก็เกิดอะไรอะไรเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนี่รายการเหตุการณ์มันใครนี่รายการเพื่อสังคมนะรู้เปล่า
เพื่อสังคม
นี่คือรายการเพื่อสังคมคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเอาข่าวพาเย็ดหมามาออกมาสังคมยังไงเอ้าบำรุบำรุงศาสนา
เออ อ่า
คนแบบนี้ไม่ควรมีศาสนาเรา
อ่าคนยืนแก้ผ้าง้อเมียอ่ะคิดวิเคราะห์ดีๆก่อนจะทำอย่างนั้นูไม่งั้นคุณก็จะได้แบบเขาจะหนีจากคุณไปทั้งชีวิตแน่นอนใช่ไหม
ถ กเรามี เออนี่นี่รายการเราพูดเลยเป็นรายการมีประโยชน์นะนี่คือพูดเลยว่ารายการเรานี่ถ้าเกิดสมมติเทียบเทียบว่ารายการที่มี
เออ
category คล้ายๆกันที่ดูกันได้เนี่ยกระจกหกด้านเลยนะ
อืม เออ
รายการเรานี่คือเป็นรายการให้ความรู้แบบนั้นเลยนะ
รายการออนไลน์เป็นรายการน้ำดีเลยนะรายการเนี้ยเออ
เออรายการที่อยู่เป็นรายการดีนี่รู้ไหมนี่กำลังติดต่อช่องไทย พี บี เอส เอาไปลงนะ
โอ้โห เขาซื้อด้วยไว้เฮียพายัดหมาเงี้ย
ไม่รู้
อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผมทั้ง Channel Cool Kids ซี เอช และ Channel Joke iScream ฮะ เทปหน้า ปั่นชิบหายเหมือนเดิมแน่นอนครับผมรอติดตามกันวันนี้ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ